สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ VishnuPipeMentality นะครับวันนี้ก็จะมีเรื่อง Amazing มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ แรกเริ่มทันทีก็พอทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าผมเป็นคนทำไปแล้วก็ทำระบบ เกลียวกองไม้บายขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็สูบอยู่นะ <laughs> ปั๊บนี่ ดัมเมียมก็เพิ่งสูบอยู่ ก็ ผมเนี่ยก็พยายามจะ develop มันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าผมสูบเป็น ยาธรรมชาตินะเป็นยาเหนือมันก็ค่อนข้างฉุนแต่ว่ามันหอมผมชอบ character ของมันนะก็พยายาม ผลิตไปที่ ออกแบบไปมาให้มันดีอะครับพยายามเพิ่มห้องเนื้อไม้เพิ่มห้องอากาศแล้วก็สร้างกลศาสตร์อากาศที่ดีให้มัน ลดความร้อนแล้วก็มีแรงต้านที่น้อย ออกมาหลายรุ่นแล้วของผมเป็นรุ่นที่ 7 แล้วนะของผม VishnuPipeMentality รุ่นที่ 7 แล้ว ก็ยังไม่เจอใครที่ สามารถลองได้อย่างจริงๆจังๆก็จนมาพบกับ น้องเพนะครับผมก็นี่ฮะโบ ที่เขาสูบนะโบใหญ่มากก็ด้วยเนื่องจากว่า ตอนแรกเนี่ย น้องเพก็ ส่งยาเส้นมาให้ผมลองอยู่เรื่อยๆนะ ก็รู้จักกันจากการลับมีดแล้วก็พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับไปเกี่ยวกับซิก้านะฮะ ก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้ง น้องส่งยาเส้นมาเยอะจัด <laughs> ตกใจว่าเฮ้ยเยอะมากเลยก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวผมโมไปให้ก็ได้ ก็ เขาก็ครึ่งๆกลางๆอ่ะเห็นผมทำไปมานานแล้วก็ยังมี question อยู่แหละว่าเอ้ยมันดีจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ส่งมาปรากฏว่ารีวิวไปแล้วแล้วก็ส่งกลับไป <laughs> ตกใจสูบดีเกินคาด วันนี้ก็เลยเอา2ตัวนี้เป็น แบรนด์ของ Peterson นะครับ Peterson System ด้วยนะจ๊ะเอามาทั้ง2ตัวเลย ก็เอาไป test ระบบของผมเนี่ยระบบของวิษณุเนี่ยครับเป็นเกลียวไม้บายเนี่ย เขาบอกว่า สูบดีกว่า ระบบ System เยอะมากแล้วก็สูบดีกว่าระบบของ คาราบาสเยอะมาก ผมมาดีใจมากเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆไอดีของเราอะเราไม่รู้ว่าจะดีของคนอื่นเขาหรือเปล่านะแต่ว่า ทำกองไม้บายออกไปหลายหลายเวอร์ชันแล้วก็ได้รับ feedback กลับมาที่แบบประทับใจมากคือ ลูกค้าทุกคนพูดหมดเลยว่าเป็นกองที่ดีที่สุดที่เคยใช้มานะครับดีกว่ากองคาร์บอนฮะ แล้วก็ดีกว่าสูบเปล่าๆครับ <laughs> เพราะสูบเปล่าๆมันร้อนแล้วก็ขืนนะฮะ ก็ วันนี้ก็ได้รับการยืนยันอีกครั้งจาก น้องเพนะครับก็ ส่งไปราคาก็ไม่ถูกนะ หลายตังค์มาให้ผมแบบ เอาเลยครับพี่ยำได้อย่างเต็มที่เอาที่แบบให้มันดีอะครับผมเชื่อมั่นในฝีมือเราก็ดีใจ ตัวนี้เป็น Peterson System XL นะฮะที่มันเป็นสีดำพอดีว่ามันลอกแล้วก็ คุณเพน้องเพลงก็แบบไม่ค่อย happy กับมันว่ามันใช้แล้วมันลอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ทิ้งเติ่งไว้เหมือนกันก็ไม่ได้ใช้ก็ส่งตัวนี้มาให้ผมทำผมก็กะว่าเฮ้ยเดี๋ยว สีมันคงไม่ดีแหละเดี๋ยวลอกสีให้อะไรอย่างเงี้ย ทำไปทำมาก็จัดซะกริปเลย ก็เพื่อนๆหลายท่านที่ซื้อ <coughs> ไปแบรนด์นะฮะก็ทราบไปเลยว่าพวกไปที่ทำสีมาเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะมันดูรูปลักษณ์ภายนอกมันสวยแต่ว่าใช้ไปนานๆเนี่ยโดนความร้อนเยอะๆมันลอกแน่นอนครับเพราะว่า ไม่ลอกก็ร้อน2อย่างนะร้อนเพราะว่าสีมันไม่สามารถระบายความร้อนได้แลกเกอร์ก็ตามมันก็ไม่โอเคยูนิเทนพวกนี้เงาๆสวยๆเนี่ยครับสูบไม่โอเคเท่าไหร่ อันนี้ก็ลอกไปละเรียบร้อยผลผมก็สรุปแล้วมาลองทำจริงๆจังๆในตัวนี้นะก็ขัดแต่งอย่างดี ก็เลยรู้ว่าไม้เกรดของพวกนี้มันเป็นไม้เกรดเนื้ออ่อนเนื้ออ่อนมากเลยนะผมลูบไม่กี่ทีนี้ก็คือแบบ หายไปหมดแล้วอะเนื้อแบบเวลาลูบจากกระดาษทรายเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดลูบแป๊บเดียวเองต่างจากของผมอะ โหลูบไปเหอะนานมากกว่าจะขัดให้มันเงาได้เพราะว่าพวกรอยขนแมวมันจะติดอยู่เยอะมากอันเนี้ยลูบไปแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้วแล้วก็ เนื้อไม้เขาจะค่อนข้างอ่อน อันนี้ก็คงคิดว่านะมันอาจจะมีตำหนิมาแล้วก็ เขาก็เลยคัดเป็นเกรดล่างไปก็เลยทำสีแทนอะไรเงี้ย โดยรวมไปตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับค่อนข้างเบากับปริมาตรไม้ของเขานะฮะแต่ไม้เนื้ออ่อนมากก็ coating มาดีถ้า coating มาไม่ดีเนี่ย coating ใน bowl มาไม่ดีผมรับรองว่า มันอยู่ได้ไม่นานแน่ครับสำหรับคนที่สูบไฟแรงๆนะครับแต่ก็มันมีข้อดีคือไม้อายุน้อยเนี่ยมันก็1เบาแล้วก็รูอากาศหรือชั้นไม้มันไม่หนามากนะครับมันก็ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีแต่ว่ามันก็ไหม้ง่ายนะครับแล้วก็ ใช้งานได้ดีเหมือนกันวันนี้แต่ก็วันนี้มาโมระบบกันใหม่นะฮะ ก็ ไหนๆก็คุยแล้วก็คุยเลยละกันห่วงไม่ห่วงวิชาเราก็อยากจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังว่า ไอ้ระบบ System เนี่ยที่ว่ามันเทพๆอะพอมาเจอระบบของผมนี่ ก็รู้เลยว่าต่างนะฮะ ดีกว่าไหม ดีกว่าไหมก็ไม่ได้กล้าพูดอะไรมากมายนะว่าดีกว่าไหมแต่รับรองได้ว่าเย็นกว่านะฮะ เย็นกว่านุ่มกว่าครับ ส่วนชอบไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่นะฮะ เป๊บ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะฮะ ว่ามันทำงานยังไงนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นระบบเดิมของตัวนี้ เลยนะฮะก็คือ stem มันจะเป็น stem แบบนี้นะครับ อย่างนี้ ปั๊บ คือท่อมันวิ่งขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมฮะมันก็แหวกเข้าไป ในห้อง air hole เลย ถ้ารุ่นก่อนๆเนี่ยไอตัว stem เนี่ยมันจะทิ่มลงมาเยอะอีกมันจะ return อากาศขึ้นไปซึ่ง รุ่นเก่าเนี่ยมันไม่รุ่นใหม่เนี่ยมันทำให้สูงขึ้นเพราะว่ามันไม่ต้องการให้ return อากาศขึ้นไปเนื่องจากว่าการ return อากาศแบบนี้มันจะทำให้ เขาเรียกว่ามันเกิดการควบแน่นเยอะแล้วมันจะทำให้น้ำในนี้ขังเยอะแล้ว มีปัญหาคือมันขื่นมันขมมันเหม็นอะไรอย่างเงี้ยครับ Peterson ใช้ทุกคนบอกเหมือนกันหมดสูบแห้งสูบดีสูบแห้งสูบดีแต่สูบไปนานๆเรียบร้อยครับโบที่2โบที่3ก็ เริ่มมีอาการแล้วถ้าสูบนานๆก็รับรองไปแน่ จะแนะนำไว้นิดนึงนะครับมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับระบบเขาออกแบบมา แบบนี้เวลาใช้เนี่ยทุกครั้งควรจะซับน้ำด้านล่างออกนะครับมันเป็นสิ่งหมักหมมมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะเอาเช็ดชู่ cotton bud ล้างให้สะอาดนะครับ คือสูบแรกๆมันแห้ง <coughs> ถ้าเนื้อไม้ไม่ดีจริงเนี่ยถ้าไม่ใช่ตระกูลของ Deluxe เนี่ย แป๊บเดียวก็ไปแล้วครับก็เพเขาก็บอกว่าสูบแล้วไม่ค่อยประทับใจเลยครับเพราะว่า <coughs> อีตัวเนี้ยโบมันใหญ่โบมัน24ลึกตั้ง4เซนครึ่งครับดูดไปกลางโบก็ไม่ไหวแล้วเริ่มเขาบอกว่าเริ่มเหม็นแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เลยก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นที่ประทับใจคราวนี้ ผมก็คิดค้นระบบใหม่อันนี้เป็น new เลยนะครับให้กับน้องเพนะครับก็เดี๋ยวจะไปต่อยอดในไปของผมต่อ <laughs> เป็นระบบคาราบาสแบบ reverse พร้อมกับ reverse อีกทีนึง <laughs> มันคงเทพน่าดู <laughs> อ่ะมาดูกัน ระบบของผมก็คือว่ามันอากาศมาอย่างนี้มัน จะถูกการ ทานการ turn ของอากาศลงเหมือนกันนะครับ อากาศจะถูก turn ลง อากาศก็จะถือ turn ลงอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็มาเข้าท่อนี้ท่อนี้ขึ้นไปปุ๊บแยกออก2ห้องแล้วเข้าเกลียวแล้วก็ออกปากข้างบนนะ ถามว่าทำไมผมถึงกล้า หักให้อากาศ ลงมาแล้วก็ขึ้นไปถึงขนาดนี้ทั้งที่ว่ามันอันตรายมากที่จะเกิดการน้ำขังนะครับ พอดีว่าผมมั่นใจในไม้ของผมนะไม้นี้ผมเป็นไม้ที่ไม่ธรรมดานะครับไม่ใช่ไม้ buy grade ธรรมดาทั่วๆไปนะครับเป็น high grade นะฮะ คือไม้พวกนี้สามารถซับความชื้นได้ดีมากครับแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมากเวลา ความร้อนมายิงโดนเนื้อไม้เนี่ยคือเนื้อไม้เนี่ยเวลาใช้ไปสักพักเนี่ยมันจะมีความเย็นนะฮะก็คือความชื้นพูดง่ายคือควันที่ร้อนมายิงปุ้ง มันจะวนอยู่แถวๆนี้ครับวนลงไป <coughs> หมายความว่าอากาศเนี่ยที่ร้อนมาเนี่ยมันจะปะทะกับ ไม้ที่เป็นไม่ใช่ไม้ทึบนะครับเป็นไม้ที่เป็นไม้กลวงข้างในมีรูนะครับมันก็คือสร้างความเย็นได้อย่างแบบมหาศาล ลงไปเสร็จปุ๊บยูเทิร์นขึ้นมาแล้วก็เจอเกลียวไม้บายก็เย็นเข้าไปอีก พอเย็นเสร็จปุ๊บก็ค่อยออก stem ใน system ส่วนนี้มันสามารถเก็บความชื้นแล้วก็รักษาน้ำได้ดีมากครับ นี่ <coughs> จะเป็นอย่างนี้นะ ปึ๊บ ปั๊บปั๊บนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นแท่งนี้ ที่แท่งที่เสียบลงไป แล้วก็เป็น กองไม้บายอย่างนี้ ตัวนี้มันยังติดเรื่อง stem นะฮะเพราะว่า stem มันมีพื้นที่น้อยถ้าทะแลงเข้าไปมากกว่านี้ก็ มีโอกาสเสี่ยงทำให้ตรงนี้ทะลุได้นะฮะ ก็คำนวณแล้วอย่างพอดีก็เอาให้ลึกสุดเท่าที่ลึกได้แล้วก็ปลอดภัยนะครับ อันนี้ สูบแล้วนะ <laughs> ดีมากโคตรดี คือมหัศจรรย์จริงๆ ก็ ระบบมีเท่านี้นะฮะก็คือ ไม่ต้องห่วงเลยว่าน้ำจะเจิ่งนองเพราะว่าตัวนี้ ก็มี พื้นที่ จึ๊บเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็มีพื้นที่ข้างล่างที่ให้กักเก็บน้ำไว้เหมือนกันนะครับแต่ผมไม่กลัวหรอกว่าน้ำมันจะเยอะเพราะว่า คือด้วยก็ต้องขอบคุณ น้องเพนะที่เอาไปซัดให้อย่างสะใจก็คือว่า สูบเนี่ยน้องก็สูบ3โบติดนะครับสูบหนักๆเลยอ่ะโดยที่ไม่ล้างเลยครับชักออกมาเนี่ยกรองเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าเปียกๆหน่อยแต่ไม่ถึงกับเยิ้มหรือหยดนะฮะไม่แฉะก็คือเป็นชุ่มๆไม้เนี่ยพอเวลาชักออกมาแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยทิ้งไว้ในอากาศแป๊บเดียวเนี่ยไม้แห้งแล้วครับ คือไม้ตัวเนี้ย สุดๆจริงๆคือมัน ระบายความร้อนระบายความชื้นได้ดีมาก แล้วก็ส่วนน้ำที่ขังมันก็ขังอยู่นิดเดียวฮะ น้อยมากครับมันสามารถก็คิดดูแล้วกัน3โบ 24 มิลลึก4เซนครึ่งอ่ะต้องสูบกันติด2โบเว้น 3-4 ชั่วโมงสูบอีกอะไรเงี้ย น้ำแทบจะไม่มีในระบบเลยแล้วก็ ที่จัดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้านในเนี่ยในช่วง stem ตรงนี้นะครับแทบจะไม่มีนิโคตินหรือว่าคราบของทาติดอยู่เลยนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะ ซึ่งระบบแบบนี้ มีที่เดียวในโลกนะฮะคือผมออกแบบเองก็ ตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าคุยเท่าไหร่หรอกครับก็กลัวว่ามันจะโม้เพราะว่าเราก็ทดสอบคนเดียวเราก็ดีคนเดียวแต่ว่าเจอคน test หนักๆยาจัดๆ strength ยาประมาณ 4-5 อะไรเงี้ยสูบแบบแรงๆยามีน้ำยาเปียกอะไรเงี้ย อันเนี้ย น้องเขา test มาแล้วเราก็เลยกล้าพูด แล้วก็ ใครสนใจนะครับใช้ตระกูลของ Peterson อยู่ก็ส่งมาได้นะครับมาให้ผม modify ได้ก็ ผมรับประกันได้เลยว่า น้องเพเนี่ยมี Deluxe อยู่1ตัว10,000กว่าบาทผมกล้าพูดได้เลยนะครับและกล้าฟันธงเลยว่าของผมสูบเย็นและนุ่มกว่าแน่นอน รับประกันเลยครับรับประกันว่าแตกต่างแน่นอนครับไปนี่ตัวประมาณ 3-4 พันนะเขาซื้อมามือหนึ่ง 3,000 เกือบ 4,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ผมคิดว่าเทียบกับ Deluxe ตัวละ10,000กว่าบาทได้เลยครับ 14,000 15,000 กล้ารับประกัน <laughs> แน่นอน แล้วก็กำลังจะมีมาอีกประมาณ2มาจะมาอีก3ตัวนะครับให้ผมโมแต่ว่า ใครสนใจก็รีบตัดสินใจนะครับเพราะว่า <coughs> ช่วงนี้ผมว่างอยู่เพราะว่ารอไม้มาประมาณ กลางๆปลายเดือนตุลาไม้จะมานะครับตอนนี้ก็ว่างก็สามารถ create แล้วก็จัดการให้ได้อย่างเรียบร้อย ใครสนใจก็ทักมาเบื้องต้นนะครับค่า modify พร้อมกรองไม้บายผมคิด 2,500 บาท อัพนะครับขึ้นไปแล้วแต่ ความยากความง่ายยิ่งท่อยาวๆแบบนี้ก็จะ สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับ ก็ ถามว่าคุ้มราคาไหมกับการทำนะครับคือทำนี่มันไม่ง่ายนะครับมันต้องเจาะรู ด้านในนี้ลงไป ถ้าคนไม่มีฝีมือไม่มีทักษะไม่เคยมีประสบการณ์ก็ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ stem ตัวเนี้ย ก็ต้องขยายรูขึ้นมาอีกครับขยายรูจากรูเล็กให้เป็นรูใหญ่ อันนี้เป็นอะคริลิกนะฮะก็เจาะไม่ดีก็ อาจจะแตกอาจจะเสียหายได้ คือผมเสียหายมาเยอะ <laughs> จนรู้เทคนิครู้วิธีก็โอเคตอนนี้ทำได้แล้วก็กล้ารับละ ประมาณนั้น ก็ ซื้อไปมา ประมาณสัก 3-4 พันอะไรเงี้ยแต่สูบดีกว่าไปหลักหมื่นก็ลองชั่งใจดูนะครับว่า <laughs> โอเคไหม กับการ modify นะครับกับการใช้กรองไม้บายแล้วก็กรองไม้บายก็ทำความสะอาดง่ายล้างง่ายนะครับก็ ไม่ต้องใช้กรองพวก9มิล กรอง9มิลสำหรับโบใหญ่ๆเอาไม่อยู่นะครับผมโบใหญ่ๆไม่อยู่โบแบบเนี้ยเอาไม่อยู่แน่นอนก็คือสูบไปประมาณครึ่งโบปุ๊บ น้ำมันก็จะอยู่ในพวกคาร์บอนแล้วครับมันก็บล็อกแฉะๆในคาร์บอนครับรสชาติก็ไม่ดีก็ต้องถอดกรองเปลี่ยนนะแต่ส่วน กรองของผมกรองไม้บายคือ3โบติดนะครับจัดไปเลยครับรสชาติดีเหมือนเดิมและนุ่มแล้วก็เย็นนะครับก็ อันนี้ อยาก present มากนะครับไม่ลองไม่รู้เนาะแล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นรีวิวจากลูกค้านะครับหลายๆท่านนะครับแล้วก็มีพี่อีกท่านหนึ่งก็เป็นแค่กรองไม้บายไม่ได้มาอัพระบบแบบนี้นะฮะ ก็ความแตกต่างระหว่างอัพระบบกับกรองไม้บายก็ต่างกันพอสมควรเลยครับก็คือสมมติตัวนี้ได้อัพไปเลยนะมันเพิ่มอีกประมาณ 90% 100แต่ถ้าเป็นกรองไม้บายก็จะมาอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 60% นะครับก็แล้วแต่เนื้อไม้ของตัวเดิมด้วยนะครับแต่คือระบบกรองเนี่ยมันสามารถ อัพระบบอากาศข้างในอ่ะมันสามารถจูนอะไรได้หลายๆอย่างก็ใครชอบแรงตึงอากาศแบบไหนก็บอกได้นะครับใครชอบสูบยาอะไรก็บอกผมได้ผมสามารถจัดการระบบห้องภายในให้สูบในยาที่คุณชอบได้อย่างสบายนะฮะเพราะว่า ก่อนหน้านี้มาเพก็เอาไปสั้นๆมานะครับที่คุณเฟดูลอฟทำนะฮะก็คงไม่ได้คุยกันก่อนแล้วน้องอาจจะไม่มีความรู้ <coughs> ก็ซื้อตัวนั้นมาพอสูบปุ๊บมันก็เปียกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ผมก็สามารถโมไปสั้นๆเนี่ยข้อสั้นๆเนี่ยไอโบใต้ ท่ออากาศใต้โบเนี่ยที่มันพร้อมจะแฉะได้ตลอดเวลาให้สามารถสูบได้ดีก็ได้นะครับ ก็ เป็นนวัตกรรมเป็นสิ่งประดิษฐ์เป็นแนวคิดที่ผมทำแล้วก็ทดลองมาตลอดน่าจะประมาณ เกือบปีแล้วล่ะเพราะผมเริ่มทดลองมาตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็ซื้อไปมาแบบนี้แหละแล้วก็มาลองโมมาลองแต่งดูแต่ว่าตอนนี้คือ skill มันได้ละประสบการณ์ได้ละคือชัวร์แล้วว่ามันโอเคแล้วก็ มันก็ play safe แล้วก็ลูกค้าที่ แต่ละท่านที่เอาไปลองไป test ก็ รับรองว่าต่างนะครับผมกล้าการันตีว่าต่างเย็นกว่าแน่นอนเย็นกว่าคาราบาสด้วยนะ แล้วก็นุ่มกว่านะฮะ โอเควันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว รับไปก่อนนะจ๊ะอันเดียว <laughs> อันนี้อยากทำมากเพราะว่าทรงมันถูกใจอ่ะผมคิดว่ามันโมขึ้นมากแล้วมันก็ขึ้นจริงๆนะเพราะว่ามันเป็นท่อเฉียงมันมีการรีแว็กของอากาศแบบเนี้ย เนี่ยซึ่งผมคิดว่าอยากจะทำเนี่ยแต่ว่าไม่มี stem ไม่มีไปตัวไหนรูปทรงทำได้อย่างเงี้ยที่มัน reuse ลงไปอ่ะ มันสุดยอดมากครับ สูบดีนะสูบดีมาก สูบดีใกล้ๆกับไปผมเลยนะ <laughs> ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย 14,000 อ่ะ เนี่ย ตัวเนี้ยอ่ะตีสัก 3,000 อ่ะ 4,000 อ่ะบวกค่าทำระบบอีก 2,000 อ่ะ สูบดีใกล้ๆกันเลยนะ ประมาณนั้น แต่ตัวนี้ผมชอบว่ามันเล็กกว่านะ <laughs> โอเควันนี้ไปก่อนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็ลูกค้าโดยเฉพาะน้องเพเนาะที่ อันนี้ขอบคุณมากๆเลยเรามีมิตรภาพที่ดีให้กันนะเนาะมันถึงเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นได้ก็คือ แลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมาโดยการให้เนาะเราก็ให้เขาเขาก็ให้เราก็มันก็มีวันหนึ่งที่อ่ะ อยากจะทำให้ก็เลยให้ทำให้น้องเพเขาเทสดูนะ อันนี้ตัวที่2แล้วคิดตังค์นะจ๊ะ <laughs> น้องเขายินดีแหละก็คุยกันไปแล้วเรียบร้อย ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่ติดตามผลงานผมมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมวันนี้VishnuPipeMentality ไปก่อนจ้ะ สวัสดีครับ